สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์คนไทยในต่างแดนนะคะทุกคนจ๋า นุ้ยกำลังเตรียมผลไม้ค่ะทุกคนเตรียมผลไม้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ afternoon tea สำหรับลูกชายค่ะทุกคน ก็ผลไม้ก็จะมีช่วงนี้ก็จะกิน พวกเราจะกินผลไม้ตามฤดูกาลค่ะทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็จะมีเชอร์รี่ค่ะทุกคน มีเชอร์รี่ อันนี้ก็นุ้ยล้างแล้วค่ะทุกคนล้างแล้วก็จะ เตรียมห่อเตรียมแพ็คเพราะล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ ใส่ แพ็คไว้ให้เขาเพราะว่า ลูกชายนุ้ยเขา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทานยาก แล้วก็เป็นเด็กที่ แพ้ เป็นภูมิแพ้แพ้อาหารง่าย ใช่ไหมคะต้องเตรียมให้ค่ะทุกคนจ๋า ต้องเตรียมให้ ต้องเตรียมอาหารไว้ให้ เพราะว่าถ้ากลับมาแล้วตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาจะ เด็กเนาะเด็ก เขาจะหิวหิวแบบประมาณหิวโซเลยค่ะทุกคน หิวโซเลยนุ้ยก็จะ ได้การเตรียมผลไม้ไว้ให้ก่อน เตรียมผักเตรียมผลไม้ไว้ให้กินก่อนที่จะถึงมื้อค่ำค่ะทุกคน ก่อนที่จะถึงมื้อค่ำก็จะมีแบบพวก snack เนาะ snack ก็จะเป็นพวกผลไม้ส่วนใหญ่แล้วนุ้ยจะเน้นเป็นผลไม้มากกว่า ก็จะมีเน้นๆก็จะมีแบบเป็นผลไม้ตามฤดูกาลก็จะเป็นส้ม เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นบางทีบางวันก็จะมีองุ่น แต่ว่าวันนี้พอดีนุ้ยไปเห็น เชอร์รี่มันน่าทานค่ะทุกคนจ๋าสีกำลังสวยเลยค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ นุ้ยล้างไปแล้วค่ะทุกคนล้างไปแล้ว ล้างไปแล้วแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้ไว้กินวันหลัง อันนี้ก็คือจัดใส่ถาดไว้ให้เขาค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวก็จัดไว้สวยๆจัดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวพอเวลาเขาเลิกเรียนมาเขาก็ จะมาหยิบไปทานนะทุกคนจ๋า ก็ไม่ได้มีแต่ลูกชายนะคะ ทุกคนก็ลูกสาวด้วย ก็แล้วแต่ว่าเตรียม snack ไว้ให้ลูกๆค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็บลูเบอรี่ค่ะทุกคนจ๋าบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ก็ใส่ลงไป จัดให้มันสวยงามค่ะทุกคน สวยงาม เพราะว่าถ้าไม่จัดไว้เวลาเขากลับมาเขาก็ จะมาหาค้นตู้หาของกินในตู้เย็น ซึ่ง มันก็จะ ทำให้เราวุ่นวายหน่อยนึง เรียกว่าเป็นนุ้ยเตรียมไว้แบบนี้ดีกว่า ก็จะเป็นส้ม ส้มก็จะทำเป็นซี่ๆไว้แบบนี้ค่ะทุกคนจ๋าโดยไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะเพราะเดี๋ยวเขาก็มาแทะเอาเปลือกออกของเขาเอง พี่ๆเพื่อนๆท่านใดได้เตรียมอาหาร เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า afternoon tea แบบนี้ให้กับลูกๆบ้างไหมคะทุกคนจ๋า ใครมีไอเดียมีเมนูอะไรที่ว่าจัดเป็นอาหาร มื้อว่างอาหารว่างของลูกๆเขียนคอมเมนต์แชร์กับนุ้ยได้นะคะทุกคนจ๋าแชร์กันได้นะคะทุกคน เรามาแชร์บางที ไอเดียของพี่ๆของเพื่อนๆอาจจะ เป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆ FC ท่านอื่นค่ะทุกคนจ๋า นุ้ยจึงนำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันค่ะเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะทุกคน บางวันก็จะมีผลไม้บางวันก็จะมีผลไม้บางวันก็จะมีเป็นผักบางวันก็จะมีแบบเป็นขนมเป็น snack บางวันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือรวมๆกันค่ะทุกคนจ๋าแต่วันนี้ นุ้ยเน้นผลไม้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมื้อเย็นเขา จะทานได้น้อยไงคะทุกคนจ๋าถ้าวันไหนเป็น ขนมหรือของขบเคี้ยวอะไรพวกนี้เขาก็มื้อเย็นเขาก็จะ ไม่ค่อยทานใช่ไหมคะทุกคนจ๋าก็ถ้าเป็นผลไม้แบบนี้ก็จะดีสำหรับ ท้องของ ลูกๆด้วยค่ะทุกคนจ๋าก็คือทำ เห็นไหมคะมีวิตามินอร่อยดีมีประโยชน์ค่ะทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนจ๋าทั่วโลกเลยกำลังเปลี่ยนแปลงส่วนที่ ประเทศออสเตรเลียเนี่ย ลูกชายนุ้ยตอนนี้ก็คือเด็กๆจะมีอาการก็คือ น่าจะเป็นเพราะอาหารเป็นพิษแล้วก็อากาศเปลี่ยนนี่แหละค่ะทุกคนจ๋าต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกคนเมื่อตอนช่วงที่ วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงเรียนเขาโทรตามให้นุ้ยไปรับลูกกลับบ้านเพราะว่าน้องมีอาการปวดท้องมีไข้ แล้วก็อาเจียนแล้วก็ท้องเสียค่ะทุกคนจ๋าไม่ใช่เป็นแต่ลูกชายนุ้ยนะคะทุกคนก็คือเด็กๆที่อยู่ ในโรงเรียนเดียวกันนะก็เป็นกันหลายหลายคนเลยค่ะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงไงคะทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองและทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะทุกคนจ๋า วันนี้นุ้ยขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้งฝากกด love กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะบาย